สิบห้า มกราปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ สิบเจ็ด ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ป.ปลามาแบ่งปันเหรียญ ป.ปลามาขายเหรียญ อ่ะท่านผู้ชมฮะเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ป.ปลานำมาแบ่งปันก็ อืมวันนี้ พบกันแบบเหรียญเด็ดไม่มีท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เนาะมีเหรียญเหรียญพบเจอกันได้ง่ายนะ หรือไม่ก็ มีเหรียญเด็ดไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เนาะขึ้นอยู่กับนักสะสมต่างจังหวัดส่งมา อ่าป.ปลาก็รออยู่ นักสะสมหมกส่งมาให้ป.ปลาป.ปลาก็แบ่งปันออกไปนะ บางรายการป.ปลาก็ส่งทีมงานไปหามาช่วยทางร้านช่องของป.ปลา อ่ะโอเคเดี๋ยวป.ปลาค่อยๆบรรยายไป อ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบแปดจำนวนร้อยเหรียญก็ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกมีกันอยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบเหรียญป.ปลาเอามาต่อท้ายครบร้อยเหรียญก็คือปีสี่เก้านะ สี่แปดสี่เก้าสีขาวท่านผู้ชมฮะ ก็คือแบ่งปันป.ปลาให้ไปทีละร้อยเหรียญ อี พี ที่แล้วเมื่อวานป.ปลาก็ให้สี่เก้าไปร้อยเหรียญในราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะหน้าเหรียญก็สองร้อยแล้วล่ะป.ปลาขอสี่สิบบาทนะวันนี้เรามามาแบ่งปันปีสี่แปดท่านผู้ชมฮะสี่แปดหายากกว่าสี่เก้าผลิตน้อยกว่าเอาง่ายๆก็หายากจริงอ่ะท่านผู้ชมป.ปลาลองลองดูแล้วก็ปัจจุบันวันนี้ป.ปลาก็ สร้างผู้ช่วยขึ้นมาให้มีผู้ช่วยขึ้นมาเพื่อไป ติดติดติดต่อทางธนาคารเพื่อไป ไปนำเหรียญต่างๆที่ได้จากธนาคารมามาให้ให้น้องๆช่วยเฟ้นหาแบบนั้นแบบนี้โอเคเนาะเอาง่ายๆเลยพูดไปก็ยาวนี่คือปีสิบแปดใครอยากได้ฮะร้อยเหรียญ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นปีสี่เก้าก็สองร้อยสี่สิบบาทหรือถ้าอย่างไรแล้วก็คอยติดตามทางด้านราคานะฮะถือว่าไม่แพงกับท่านผู้ชมนะ ถ้าแบบใครที่อยากได้นะเพราะถ้าจะไปหาเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะถ้าท่านยึดอาชีพอื่นอยู่แล้วเนี่ยนะก็ถือว่าจะเป็นการแบกแบกภาระเปล่าๆวันนี้ป.ปลามาแบ่งปันโอ้โหต้องร้อยเหรียญท่านผู้ชมอะร้อยเหรียญเนี่ยอือหือ เพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาทเองเนาะสำหรับปีสี่แปดเอาใครอยากได้เรามีกันอยู่ชุดเดียวร้อยเหรียญเนาะอ่ะชุดละสองร้อยห้าสิบบาท หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญมีเรือท่านผู้ชมฮะวันนี้ป.ปลาจะไปเร็วเนาะไปเร็วเลยเพราะป.ปลายังต้องทำงานอาจบอีพีต้องไปทำงานอื่นอีกนี่ก็คือเหรียญมีเรือฮะมีอยู่สองเหรียญเอาใครอยากได้มีเท่าไหร่ก็แบ่งปันไปเท่านั้นแหละเหรียญละสามสิบบาทโอเคไหม อ่ะ แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญคุดเฉียงห้าบาทขนาดใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกับยี่สิบสองมีกันอย่างละเหรียญสองเหรียญเองอ่ะใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะ เหรียญละยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ไหมเอ่ย เนาะถ้าราคาไม่แม่นยำก็ไปคุยกับน้องแอดมินเปล่าๆสภาพนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าบาทแหละเนี่ยดูดูก็ยังคมอยู่นะนะผ่านใช้นั่นแหละท่านผู้ชมนะผ่านใช้นั่นแหละนะโอเคไหมยี่สิบห้าบาท อ่ะต่อมาต่อมาเรามาดูฮะห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการแล้วก็ ของภานุรังสีสว่างบุงหรือไงประมาณนี้ท่านผู้ชมปอป่าจำไม่ค่อยแม่นอ่ะเอาไปเลยฮะเหรียญละห้าสิบบาท นะห้าสิบบาทแต่ว่าไม่รวมตลับนะถ้ารวมตลับก็เหรียญละหกสิบบาทโอเคไหมอ่ะ มาถึงครุฑนะท่านผู้ชมฮะสภาพสีก็ประมาณป่านนี้ก็เป็น บอกกันไปเลยว่าน่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนั่นแหละนะแต่ทุกอย่างเขายังสวยเพียงขอบเขายังสวยนะอ่ะ ก็ผ่านการใช้งานซะง่ายๆอ่ะเหรียญละสองร้อย นะ เหรียญละสองร้อยถ้ารวมตลับ รวมรวมอ่าไม่เอาตลับนะไม่ไม่ไม่เอาตลับด้วยเหรียญละสองร้อยถ้าตลับก็ไปว่ากับน้องแอดมินเอานะเหรียญละสองร้อยฮะคุด <coughs> ธนาคารไทยแห่งแรกไทยพาณิชย์เนาะอ่ะเหรียญละสองร้อยโอเคไหม แล้วก็มาดูท่านผู้ชมอันนี้เหรียญใหม่เลยอ่ะเปรียบเทียบดูอ่ะเนี่ย อันนี้ ยู เอ็น ซี เลยที่แรกปาปาได้ได้มาเมื่อวานปาปาจะเก็บไว้ทำตัวอย่างแต่คงไม่แล้วล่ะนะทุกวันนี้ดึงภาพเอาบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะ นี่คือเอเปกท่านผู้ชมเอาไม่ผ่านการใช้งานสวยมากๆเลยท่านผู้ชมฮะเอาปิ้ง ดูอันนี้ผ่านการใช้งานเนาะราคาก็ต้องแตกต่างกันที่จริงอ่าเขา อุ้มความนิยมไม่เท่ากันแหละสองเหรียญเนี่ยนะแต่ว่าเหรียญนี้เขาอืมผ่านการใช้งานแล้วอันนี้ไม่ผ่านอ่ะอันนี้สองร้อยไม่รวมตลับนะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ โอเคไหมอ่ะข้ามเลยนะฮะจบแล้วตรงนั้นหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญรัชกาลที่แปดฮะ ยี่สิบห้าสตางค์จำนวนการผลิตสิบสามล้านกว่าเหรียญเอาตีสิบสามล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก แล้วเขาก็จะมีรูปแบบพระเศียรโตตอนท่านทรงพเยาว์แต่ว่าหายากมากท่านผู้ชมฮะหายากมากนะราคาก็สูงกว่านี้หลายเท่าตัวด้วยอ่ะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ ราคาไม่สูงนะ แต่ปะปาก็แยกสภาพมาให้แล้วแหละนะใช่ว่าปะปาจะขายราคานี้ราคาเดียวนะก็ดูเอาอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ผ่านการใช้งานน้อย นะสภาพผิวเขายังออกสีขาวอยู่เลยเป็นเนื้อดีบุกท่านผู้ชมฮะอ่ะผ่านการใช้งานน้อยแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละหกสิบบาท เมาส์สีขาวทั้งสองแถวเนี่ยเหรียญละหกสิบบาทนะ เหรียญละหกสิบบาทสภาพเขาสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยดูเอาแทบจะว่าไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็เก่าเก็บด้วยซ้ำแต่ปาปาตีไปให้เลยว่าผ่านการใช้งานนะ โอเคไหมเหรียญละหกสิบบาทใครเอาหมดทั้งสองแถวประมาณสิบหกเหรียญปาปาให้เหรียญละห้าสิบบาท ถ้าใครไปจำหน่ายขายต่อเกินเหรียญละ ห้าสิบหกสิบบาทได้เนี่ยเอาไปเลยฮะปอปาให้เหรียญละห้าสิบบาทถ้าเอาหมดนี่นะถ้าเอาเหรียญเดียวหรือว่าไม่หมดเนี่ยก็เหรียญละหกสิบบาทนะหรือ มีอีกสภาพหนึ่งในเมาส์เหลืองท่านผู้ชมฮะอันนี้ปอปารับมาค่อนข้างแพงนะเหรียญนี้สภาพผิวสวยกว่านะสวยกว่าด้านบนอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญนี้อ่ะฝั่งเนี้ยเมาส์สีเหลืองอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ลงราคาไม่ได้เลยท่านผู้ชมปอปารับมาแพงนะโอเคไหมอ่ะด้านบนเมาส์ขาวหกสิบบาทเอาหมดนี่ให้ไปเลยเหรียญละห้าสิบบาทด้านล่างเมาส์สีเหลือง เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีกี่เหรียญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะถ้าเอาเหรียญเดียวหรือไม่หมดแปดเหรียญเนี่ย เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเอาหมดทุกเหรียญ <laughs> เมาส์สีเหลืองท่านผู้ชมฮะปะปาให้ไปเลยหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ ถ้าพูดถึงแล้วกำไรเขาน้อยมากท่านผู้ชมนะกำไรเขาน้อยมากโอเคเนาะไม่เป็นไรปะปาก็มีเหรียญไหนมาก็มาแบ่งปันประมาณนี้แหละนะโอเคเนาะใครดูแล้วไม่เข้าใจก็รีดูอีกรอบนะทางด้านราคาเนี่ยเนาะปะปาจะข้ามเลยนะฮะ แถวนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญสองบาทที่ลึกกับอ่าสิบบาทที่ระลึกวาระเดียวกัน วาระเดียวกัน สองเหรียญนี้เป็นหน้าเหรียญสองบาทกับหน้าเหรียญสิบบาท คู่นี้ท่านผู้ชมฮะ หกสิบบาทไม่รวมตลับ หกสิบบาทไม่รวมตลับมีอยู่หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่อ่ะมีอยู่สามคู่หกสิบบาทไม่รวมตลับถ้ารวมตลับไปด้วยก็เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมฮะคู่ละเจ็ดสิบบาทโอเคไหมสภาพไม่ผ่านการใช้งานอาจจะเป็นเก่าเก็บบ้างอะไรบ้าง โอเคไหม คู่ละชุดละหกสิบบาท หกสิบบาทถ้าไม่เอาตลับถ้าเอาตลับด้วยก็เจ็ดสิบบาทหกสิบบาท ไม่รวมตลับ นะถ้าเจ็ดสิบบาทให้ตลับไปเลยโอเคไหมฮะตรงนี้อ่ะมี วาระเดียวกัน หน้าเหรียญสองบาทห้าบาทสิบบาทตรงนี้จะเป็นอ่าสาม สามวาระต่อหนึ่งชุดอ่าสาม สามชนิดราคาต่อหนึ่งชุดวาระเดียวกัน ชุดนี้ เก้าสิบบาทไม่รวมตลับถ้ารวมตลับหนึ่งร้อยบาทโอเคไหมฮะเนาะก็ประมาณนี้อ่ะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะรายการสุดท้ายซะเนาะถึงรายการสุดท้ายกันแล้วแหละนี่คือท่านผู้ชมฮะ รูปแบบพระเศียรเอียงหนึ่งบาทประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกประมาณนี้แหละท่านผู้ชมฮะพบเจอได้ง่ายที่สุดนะสำหรับรูปแบบพระเศียรเอียงก็เอียงประมาณนี้นะไม่เยอะบอกก่อนเลยนะว่าเอียงไม่เยอะ ถ้าเอียงเกินนี้ก็จะเป็นราคาหลักร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสี่ร้อยกันไปแล้วล่ะถึงพระเศียรขวางอะไรประมาณนั้นเนาะนี่เป็นรูปแบบพระเศียรเอียง ก็เอียงไม่มากดูเอานะฮะเอียงไม่มากอ่าเนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมเอียงเล็กน้อย มีเอียงฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมสองสี่เหรียญสี่เหรียญแล้วก็เอียงขวามืออีกสองเหรียญประมาณเนี้ยท่านผู้ชมนะดูให้ขึ้นใจนะฮะนะดูทางกล้องก็พยายามแบบดูให้ขึ้นใจท่านผู้ชมฮะก็เอียงประมาณแบบเนี้ยนะสองเหรียญนี่จะเอียงเอียงเยอะหน่อยแต่ปลาเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงกันนะท่านผู้ชมนะอาจจะหนีกันบ้างเล็กน้อยอ่ะเอียงประมาณเนี้ยไม่เยอะ เอียงเล็กน้อยเอาไปเลยฮะเหรียญละ ยังไงดีเอ่ย ปะปาขอเหรียญละสิบห้าบาทนะ อี พี นี้เพราะปะปาไม่มั่นใจ อี พี ก่อนๆนั้นจะเป็นยี่สิบ สามสิบบาทหรือเปล่าเอา อี พี นี้มีกันแค่เนี้ยนะ แบ่งปันกันไปเถอะเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาทเอาไปเลยนะ ประมาณนั้นมีหลายคนหลายท่านท่านผู้ชมฮะพอปะปาแบ่งปันเหรียญเอียงอะเข้าเข้ามาดูคลิปเขาก็ถามว่ารับซื้อไหมเหรียญเอียงเนี่ยเหรียญเอียงเนี่ยท่านผู้ชมฮะรับซื้อยากมากตรงราคาดูอย่างปะปาเนี่ยปล่อยออกเหรียญละสิบห้าบาทใช่ไหมฮะยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทเนี่ย จะรับซื้อเข้ามายังไงท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นก็คือปะปาพยายามจัดทีมงานเข้าไปช่วยก็คือ ดูหนึ่งเลยก็เหรียญปั๊มผิดพลาดคือเอามาประกอบกับทางร้านท่านผู้ชมฮะเพราะปะปาไม่มีความสามารถที่จะไปรับซื้อเหรียญหลักๆเข้ามาได้เพราะเหรียญหลักๆท่านผู้ชมฮะนับวันจะหายากหลักๆก็คือเหรียญผลิตน้อยหายากเพราะปัจจุบันมันเนี่ย เหรียญผลิตน้อยหายากเนี่ยนับวันจะจางหายไปจาก วงการนักสะสมอะไม่ได้หายไปไหนท่านผู้ชมอะไปเก็บตัวเงียบอยู่กับนักสะสมที่ซื้อไปไงนะซื้อไปอาจจะขายกลับมาก็ราคาไม่แพงใช่ไหมฮะเขาก็จะเก็บเหรียญไว้ก่อน เพราะนักสะสมนี่เขาจะรู้ฮะว่าราคาเหรียญจะมีขึ้นจะมีลงฉะนั้นการที่ซื้อไปในตอนที่ซื้อราคาถูกออกไปในปีเนี้ยเขาก็น่าจะไปเก็บสะสมไว้ก่อนก็คือมี มีตกค้างอยู่ไหมที่ที่ยังซื้อขายกันยังมีนะท่านผู้ชมแต่ว่า หลายคนหลายท่านเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยคนละเหรียญสองเหรียญนะนักสะสมต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาจะเก็บไว้ก่อนนะคราวนี้เหรียญที่ผลิตน้อยหายากก็จะไปตกอยู่กับนักสะสมต่อไปท่านผู้ชมฮะบอกตรงเลยว่าจะหาเข้ามายากนะอนาคตเดี๋ยวก็จะราคาแพงเพราะว่าทางช่องเนี่ยทางช่องประปาเนี่ยค่อนข้างจะ มีนักสะสมส่งมาน้อยแล้วล่ะนะ ประมาณเหรียญที่ผลิตออกมา หนึ่งแสนเหรียญสองแสนเหรียญสามแสนเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหาพบเจอได้ยากละเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเขาซื้อจากเราไปเขาก็ไปเก็บไว้ดองไว้ก่อนฉะนั้นเหรียญก็จะไม่มีไม่ค่อยจะมีเผยโฉมออกมานะพอช่องประปาก็น่าจะเริ่มหายากก็แหละนะอนาคตน่าจะยากกว่านี้ฉะนั้นก็ประปาก็พยายามจะสร้างผู้ช่วยขึ้นมาเพื่อว่าจะไปหาเหรียญที่ อาจจะส่งต่อได้อะไรได้มีนักสะสมพอจะนิยมเล่นหาอย่างอ้าไปเจอเหรียญพระเศียรเอียงเอ่ยผู้ช่วยหามาพระเศียรขวางเอ่ยอะไรประมาณนั้นเราก็รับซื้อเข้าพระเศียรขวางนี่รับอยู่นะฮะพระเศียรตรงนี่รับนะ แต่พระเศียรเอียงเนี่ย ก็มีหลายคนหลายท่านพยายามจะขอถามส่งนะท่านผู้ชมว่าพอเราบอกราคารับซื้อถูกก็ว่าถูกไปปอปาก็เห็นใจนะแต่ถ้าจะซื้อราคาแพงนักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาไงท่านผู้ชมอย่างเงี้ยถ้าถ้าปอปาขายออกสิบห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยจะซื้อท่านมาเท่าไหร่อ่าพอซื้อเจ็ดบาทแปดบาทมันก็เป็นไปไม่ได้ฮะเหมือนอ่าหมิ่นแคลนน้ำใจกันอีกโอ้ยท่านผู้ชมฮะ ทุกสาขาอาชีพเนี่ย ต้องเอาใจเข้าไปใส่เลยนะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถ้าเราซื้อมาทางทางช่องประปาซื้อมาเหรียญละ เหรียญละเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ นะจะซื้อมาเหรียญละสิบบาทแล้วปอปาไม่มั่นใจว่าถ้ามีมากกว่านี้จะแบ่งปันออกได้ไหมท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเหรียญเอียงเนี่ยอยู่กับประชาชนชาวบ้านนักสะสมเนี่ยบางท่านมีเป็นร้อยเหรียญถ้าปอปาซื้อมาเป็นร้อยเหรียญเหรียญละสิบบาทท่านผู้ชมมีทีละร้อยเหรียญใช่ว่าจะปล่อยได้นะนักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาทั้งหมดเพียงแต่ว่าปอปามีจำนวนไม่มากก็ยังพอแบบจ่ายให้นักสะสมไปใกล้เคียงกันนะแต่ถ้าปอปามาทีละร้อยสองร้อยเหรียญเนี่ยตกค้างท่านผู้ชมอะเพราะปอปาเคยลองแล้วเนาะฉะนั้นก็ปอปาก็จะรับซื้อเป็นหลักๆเลยก็พระเศียรขวางกับพระเศียรตรงโอเคไหมฮะเนาะประมาณนั้น จบแล้วท่านผู้ชมฮะสำหรับปอปามาแบ่งปันเหรียญใน อี พี ที่สิบเจ็ดวันที่สิบห้าเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคอยคอยติดตามอีกนิดนึงว่าตอนบ่ายนี้จะมี อี พี ออกไหมเนาะก็ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านเลยฮะเนาะ สวัสดีครับ